สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ช่องที่พูดรอเรือรอลิงชัดที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาส่องดูครับนี่ครับ รังนกครับ รังนกครับพี่น้องนี่ครับ ตัวหนึ่งฟักออกมาแล้วส่วนอีกตัวหนึ่งยังไม่ฟักครับนี่ครับ ไข่ยังเป็นไข่อยู่เลยครับ นี่ครับเป็นนกเขาครับนี่ครับ รังนกเขาครับโอ้โหวันนี้เลย แอบมาซุ่มดูรังนกเขาดูดูดูตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้วครับไอ้เจ้าตัวน้อยตื่นแล้วครับนี่ครับ ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ แม่มันไม่อยู่ครับน่าจะออกไปหากินครับตอนนี้ครับ นี่ครับเจ้าตัวน้อยครับกำลังขยับดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยครับพี่น้องนี่ครับโอ้นี่ครับ รังนกเขาครับเป็นนกเขาชวาครับนี่ครับ นกเขาตัวเล็กๆครับโอ้นี่ครับดูการทำรังเขาก็ทำแบบประหยัดเนื้อที่นิดเดียวบางนกบางชนิดนี่ทำรังแบบต้องคุ้มเป็นโพรงครับ แต่ว่านกเขานี่ก็ทำรังเล็กนิดเดียวครับนี่ โอ้โห ถ้าฝนตกมาเนี่ยผมว่าน่าจะเปียกฝนแน่ๆเลย โอเคพี่น้อง ไม่รบกวนเจ้าตัวนกแล้ว เดี๋ยวอุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ฝากกดติดตามกดตะพึดตะพือ ให้กับอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ ช่องที่พูดรอเรือรอลิงชัดที่สุดในโลกครับ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
A E C C นะอุชิตับ A E C C นะอุชิตับ。